รัวเพจความรู้ของอาจารย์มาเลยนะคะ ถ้าไม่ขึ้นต่อแสดงว่าหมดแล้วถูกไหมอาจารย์
ของสัปดาห์นี้
เขาใช้เบอร์นี้นะคะ ในการที่จะทำงานค้าขายเครื่องมือโรงงานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเขาก็มีเลขมาอีกที่ว่าจะมาใช้เพิ่มในการที่จะค้าขายเสริมส่วนตัว 9699879
ขายส่วนตัวคือขายอะไร
ไม่ได้บอกว่าขายอะไร แต่เอามาใช้ค้าขายส่วนตัวอ๋อขายที่ดินค่ะอาจารย์
อ๋อถ้าขายที่ดินก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเบอร์เดิมมันมีเลขที่มั่นคงแล้ว
ค่ะ
นะครับตัวนี้เป็นเลขเสริมเพราะเลขนี้ให้ความเพี้ยนแต่เนื่องจากเบอร์หลักมันมีความมั่นคงแล้ว เพราะนี้เขามุ่งเน้นไปทางเรื่องที่ดิน
เพี้ยนในแง่ไหนอาจารย์
คือเวลามีเลข9เยอะเนี่ยมันจะเป็นคนที่คิดอะไรแบบแปลกๆจะมีเซนส์แรง
คิดไปเรื่อยฟุ้งๆเงี้ยคะ
มีพลังบางอย่างที่แตกต่าง คือผิดปกติไประดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่เนื่องจากเบอร์หลักของเขามีความปกตินะครับมันก็
balance
balance ได้
ได้อยู่นะ
ลองใช้ดูถ้ามันไม่ใช่
232635ค่ะ
อันนี้ก็เสน่ห์แรงขายดีก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ จะค้าอะไรก็ทำมาค้าขึ้น นะครับคุยกับใครก็ได้ง่ายได้ออเดอร์เยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะ4 2 3 2 6 3 5มันมีพลังที่ดีทั้งหมด โอเคครับ
ถือเป็นเลขฟุ้งฟริ้งได้ไหมอาจารย์แบบนี้
ก็ต้องดูว่าเขาจะเอาไปใช้
ในเรื่องการเรียกเสน่ห์ไหมใช่ไหมคะ
ให้ใครบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าก็เสร็จหมดแหละ
ได้เลยนะเต็มที่คุณพี่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะโอเคเลยนะคะเบอร์นี้พยาบาลใช้นะคะเบอร์เก่า4506751ใช้มา6 ป
ควรจะเปลี่ยนี นี่คือเขามีความทุกข์ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้ค่ะ5541932งานเงินความรักค่ะ
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ว่าตัวเลขเนี่ยน้ำหนักจะเทไปทางวิชาหรือทางศาสนานะครับก็คือว่า55414
ค่ะ
554119เนี่ยมันเป็นกลุ่มความคิดกลุ่มศาสนานะครับ
ค่ะ
ตัว932เป็นเลขเสน่ห์ยังไม่ค่อยวางตำแหน่งไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่ แต่ถือว่าใช้อันนี้ดีกว่าเดิมเยอะนะคุณก็ควรใช้ก่อนนะครับถ้าจะหาดีกว่านี้ศึกษาความรู้เยอะๆแล้วก็หาใหม่
ค่ะ ค่ะ เลือกมาใหม่นะคะแล้วก็ส่งมาคราวหน้าให้อาจารย์ลองดูให้ก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะเวลาจะหมดแล้วล่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายนะคะกับช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถจะเข้ามาฝากคำถามไว้ได้เผื่อบางคนบอกว่าส่งมาแล้วแต่อ่านไม่ทันหน้าจอนะคะก็เข้าไปนะคะ search อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า search ใน Google ก็ได้นะ
ครับผม
เป็นชื่อของอาจารย์นะคะนิติกฤตกิตติศรีวรนันท์ให้ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะในเพจนี้นะคะเพจเบอร์รับโชคนะคะก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้รวมไปถึงฝากข้อความในคำถามให้ตั้งเป็นคำถามกระทู้ใหม่ขึ้นมา ในหน้าเพจของอาจารย์นะคะอย่าไปถามใต้ภาพนะ
คือเวลาเราเล่นเนี่ยบางคนก็จะเล่นไม่เหมือนกันบางคนก็เห็นอะไรโผล่มาปุ๊บก็กดถามเลยคือการไปถามใต้ภาพเนี่ยจะไม่ตอบ เพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ที่คุณควรจะถามตามกติกานะครับคุณก็ต้องไปตั้งกระทู้ใหม่บางคนก็หาปุ่มนี้ไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องศึกษาหรือถามเพื่อนมัน มันจำเป็นจะต้องเป็นจุดนี้ถึงตอบบางคนก็วิ่งไปทาง inbox เพราะมันง่ายดีกดแบบคุยส่วนตัว
ส่วนตัวเลย
นะครับซึ่งบางกรณีผมจะคุยด้วยถ้าเขาบอกว่า มันจำเป็นคือบางทีเป็นเรื่องที่ทำให้ถ้าพูดไปแล้วเป็นการประจานว่าคนนี้ไปมีชู้คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่อยากพิมพ์มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆอันนี้ผมอนุโลมผมจะตอบนะครับไม่ได้ใจดำขนาดนั้น
เป็นเรื่องส่วนตัว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่บางอย่างก็จะบอกว่าคุณต้องไปถามข้างหน้าเพราะว่า มันเป็นกติกาที่ผมวางไว้
ค่ะ
นะครับ
จริงถามข้างหน้ากระทู้ใหม่ก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้ให้ความรู้คนอื่นๆไปด้วยนะคะและอีกช่องทางหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเบอร์โทรศัพท์นะคะโทรมาสอบถามได้นะคะที่ 0862324416 นะคะเวลา
10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
แค่นั้นพอนะให้อาจารย์ได้พักผ่อนบ้างอะไรบ้าง <laughs> เพราะว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ปิดเครื่องไม่ได้
ไม่ใช่ผมรับสายมีคนรับนะครับ
มีเลขารับสายอาจารย์ให้
มีผู้ช่วยรับอยู่
ก็โทรเข้ามาสอบถามอันนี้คือโทรเข้ามาถามเรื่องตัวเลขได้ใช่ไหมคะอาจารย์
จะตอนนี้พยายามให้ไปถามที่แฟนเพจนะครับจะให้ไปทางนั้น
แฟนเพจ นะคะ
อันนี้ปรึกษาเรื่องเบอร์
โอเคคุณผู้ชมคะเวลาหมดแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะสดๆผ่านทางรายการนี้นะคะทุกวันอังคารประมาณสัก 2 ทุ่มนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้ทางออยและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ